ก็ห่างหายกันมานานนะครับสำหรับเกม Happy คนเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับผมจะใช้แม่พันธุ์นะครับเป็นแม่พันธุ์หมูนักรบหญิงนะครับ ผสมกับพ่อพันธุ์เก่านะเป็นพ่อพันธุ์หมูกล้วยนะครับแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์หมูยูนิคอร์นนะครับ โอเคเดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ลองผสมเป็นพ่อพันธุ์ยูนิคอร์นก่อนนะครับ รอบนี้นะครับผมจะทำให้สุดเลยนะครับ โดยใช้น้ำยาปรับยีนก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำยาบำรุงครรภ์นะครับ แล้วก็ต่อด้วยเร่งคลอดระดับสูงกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้เป็นหมูอะไร มาลุ้นกันนะครับว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ โอเคตัวแรกได้เป็นหมูปักเป้าชมพูนะครับ ไม่เกลือนะครับ มาดูตัวที่2ครับโอเคครับเป็นหมูตุ๊กตาหมีหนุ่มนะครับ ผมขอขายทิ้งแล้วกันนะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตให้อาหารก่อนนะครับ เดี๋ยว <laughs> จะมีคนมาขโมยอีก ผมเคยได้หมูรสซิ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้ลืมให้อาหารนะ <laughs> แล้วมาดูอีกทีครับโดนขโมยไปนะครับโคตรเสียดายเลยนะครับ มาต่อนะครับเพื่อนๆรอบ2ผมก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ผมจะผสมเป็นพ่อพันธุ์เก่านะเป็นพ่อพันธุ์หมูกล้วยหอมจอมซนนะครับ โอเคครับมาดูกันว่ารอบนี้ จะได้หมูกรอบทองเหลืองอลามหรือเปล่าหรือว่าจะได้เป็นกรอบส้มนะครับ มาดูกันจัดเต็มเหมือนเดิมครับใช้น้ำยาปรับยีน X ไปครับ ตามด้วยน้ำยาบำรุงครรภ์นะครับ ต่อไปครับแล้วก็ใช้เป็นน้ำยาเร่งคลอดนะครับ ระดับต่ำนะ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เป็นหมูตัวอะไรนะครับ โอเคหมูโจรสลัดมานะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับ ผมขออนุญาตให้อาหารก่อนครับเดี๋ยวน้องโดนขโมยอีกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่2นะครับว่าจะเป็นหมูอะไรครับ โอเคครับหมูแองเจโลนะครับ รอบนี้ถือว่าไม่เกลือนะครับเพื่อนๆคือได้หมูกรอบสีส้มมา2ตัวเลยนะครับ คือการันตีเลยนะรอบนี้ คือไม่เกลือเลยนะครับผมว่ารอบนี้คุ้มค่ามากนะครับสำหรับการผสมนะครับ โอเคครับ คือผมพลาดไปนะครับคือ หมูมาเต็มคอกครับแล้วผมไปเผลอย่อยแม่พันธุ์นะครับหมูนักรบหญิงนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะแถมเป็นแม่พันธุ์นะครับหมูน่ารักดูนะ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะ พ่อพันธุ์เหมือนเดิมครับเป็นพ่อพันธุ์กล้วยหอมจอมชนนะครับ ผมจะใช้เป็นน้ำยาปรับยีน X นะครับแล้วก็น้ำยาบำรุงครรภ์นะครับ โอเค แล้วตามด้วยน้ำยาเร่งคลอดระดับต่ำนะครับ โอเคใช้ไปเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้น้องหมูเป็นหมูชนิดไหนครับ โอเค ได้พ่อหมูหน้าเอ๋อนะครับ <laughs> แล้วก็ได้หมูสลาม รอบนี้เกลือนะครับเพื่อนๆ ผมพลาดไปนะครับ ไม่น่าไปขายหมูนักรบหญิงเลยนะครับ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ